ก็มีพวกมะเขือ พริก แล้วก็หอม พวกผักสวนครัว ส่วนใหญ่จะเป็นพืชที่เรากินใช้ในครัวเรือน เป็นการลดรายจ่ายไปด้วย ก็ที่ตรงไหนมันว่างก็ปลูกตามรอบบ้าน เลี้ยงปลาดุกเสริมบ่อซีเมนต์ ประมาณ สี่ห้า บ่อ พอได้ทำอาหาร ถ้ามีใครซื้อใครก็ก็ขายไปด้วยขายด้วย แล้วก็มีการเลี้ยงไก่พื้นเมืองพื้นบ้านเราเสริม เสริมรายได้ไปด้วย รายจ่ายปัจจุบันมันสูงแล้วก็ปลูกผักไว้กินเอง เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไว้กินเองบ้าง มีหอยขมแล้วก็มีหอยเชอรี่ด้วย เลี้ยงไว้ไม่มาก บ่อสองบ่อ ตามบ่อซีเมนต์นั่นแหละ ก็เอาไว้กิน การเลี้ยงปลาดุกมันเลี้ยงไม่ยาก เพราะว่าเราเลี้ยงตามบ่อบ่อซีเมนต์ ถ้าถ้าเราเลี้ยงก็ให้อาหาร วันละ สองเวลา หรือคือเช้ากับเย็น ถ้ามันโตมามากเราก็ให้วันละวันละครั้ง จะเป็นตอนเย็นก็ได้หรือตอนเช้าก็ได้ แล้วก็การถ่ายน้ำถ่ายบ่อก็ ประมาณอาทิตย์ละครั้ง ถ้ามันปลามันโตมาก โตใหญ่ โตมันตัวเต็มวัยก็ ถ่ายบ่อย ก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้งก็มีก็ได้ ถ้าเป็นฤดูหนาวนี่ มันมันเลี้ยงยาก มันจะเกิดโรคโรคผิวหนัง แล้วก็เลี้ยงมันไม่ค่อยกินอาหาร มันโตมันโตมันโตช้า ฤดูฝนนี่ไม่มี แล้วก็ปลาจะโตเร็ว โตโตโตเร็วกว่าฤดูหนาว แล้วก็มี บ่อบ่อผ้ายางด้วย บ่อผ้ายาง ก็ ไม่ลึกหรอกประมาณห้าสิบ ห้าสิบเซนแล้วก็ความยาวก็ประมาณสี่เมตรสามเมตรแล้วแต่ มีมะนาว มะม่วง ผักติ้ว ใบมะกรูด ปลูกทุกอย่างในสวน ที่เราว่างตรงไหนเราก็หามาปลูก ก็ดูใน ใน YouTube บ้าง ก็ไปหาซื้อตาม เกษตร ตาม ที่เขาเพาะชำขายบ้าง ก็ผ่านไปผ่านมาเห็นอ่าอันนี้มันน่าปลูก อันนี้มัน นั่นก็ซื้อมา ทีละอย่างสองอย่างก็มาปลูก ปลูกไว้ตอนนี้ก็ได้ก็เริ่มออกลูกออก ผลแล้ว เวลาหน้าแล้งหน้าอะไรมันก็ มีกินมีใช้มันก็ไม่ต้องไปอด ไม่ต้องลำบากไปซื้อตลาด พอช่วยเหลือตัวเองได้ก็ ปลูกในบ้าน ให้มันมีทุกอย่าง แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มได้ผลแล้ว เริ่มได้ผล ก็ ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะ ประหยัดขึ้นเยอะ เพราะว่า ของที่เราปลูกนี่คือของที่เราต้องการตามตลาด พอเรามาปลูกปุ๊บ พอมัน ได้ผลเราก็เออไม่ไม่ต้องไปซื้อโน่น ไม่ต้องไปซื้อนี่ อันนี้ปลูกปลอดสาร ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้สารเคมี ขี้วัวขี้หมูอะไรเรามีก็เอามาใส่ โอ้นี่ลงทุนไม่เยอะ เราเราไม่ได้ลงทุนเยอะ เพราะว่า เราเราทำไปเราก็ปลูกไปเรื่อยๆ ถ้าที่เราว่างตรงไหน เราอยากได้อะไรมาปลูกก็ ซื้อมามาก ไม่น่าก็ ตัดกิ่งชำ ก็ได้ ครับถ้าใจรัก นะครับในการ ทำการเกษตรนี่พืชผักสวนครัวตามตามรอบบ้าน นะครับ ทีแรกก็ลองผิดลองถูกนะครับ ไม่ใช่ว่า ปลูกมันจะได้ผลเลยมันไม่ใช่นะครับ เราต้องลอง ลองผิดลองถูก แล้วก็การปลูกพืชนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก อะไรจะหมดเราก็ทดแทนลงไปเรื่อยๆ ปลูกแบบหมุนเวียน ไม่ให้ขาด เราก็ได้ ลดต้นทุนการซื้อการจ่ายลงไปเยอะอยู่พอสมควร